เมย์ เดี๋ยวถ้าลูกค้าเข้ามา เธอต้องช่วยผมสแกนลูกค้านะ เอาแบบว่าถ้าลูกค้าหน้าตาดีๆ ก็ให้นั่งโซนข้างนอกร้านตรงนี้นะ แต่ถ้าลูกค้าหน้าตาเฉยๆแบบธรรมดาธรรมดาให้ไปนั่งข้างในร้านโน่นเข้าใจปะ
เข้าใจแล้วค่ะ ลูกค้าหน้าตาดี <laughs> ลูกค้าคะเชิญทางนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ <laughs> ลูกค้าเชิญชั้นใต้ดินได้เลยค่ะ อ๋อ ชั้นใต้ดินเนี่ยไม่มีใครเลยนะคะ เงียบสงบแล้วก็เย็นด้วยค่ะ
เฮ้ย กูมาเที่ยวคาเฟ่เว้ยไม่ได้มาห้องดับจิตอะไรเนี่ยทั้งสงบทั้งเย็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้นั่งข้างนอกนี่แหละนั่งข้างนอกได้ไหม เออหรือว่าผมหน้าตาดีไม่พอ
อ๋อ ก็ได้ค่ะ ข้างนอกก็ข้างนอกค่ะ
เอออะไรเนี่ยอยู่ดีหน้าตาหล่ออย่างกูเนี่ยให้ไปไล่ไปห้องดับจิตบ้าหรือเปล่า บ้าบอ ไล่ไปไล่แต่ห้องดับจิตสงบก็สงบอะไรเนี่ยคุณเนี่ย
แล้วลูกค้ารับอะไรดีคะ
เออเอาน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งแล้วกัน เออ อาหารพวกนี้ผมเอามาทานได้ไหมเนี่ยในร้าน มาจากข้างนอก
อ๋อ ได้ค่ะโอ้ก็ว่าทำไมสั่งแค่น้ำเปล่า เออ คือให้ฉันช่วยกิน เอ้ย เออ ให้ฉันช่วยใส่จานให้ไหมคะ
อ๋อดีเลยครับดีเลยดีเลย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณกูทำไมกูสิต้องขอบคุณมึง อะไรจะมาวะเนี่ย
นี่ค่ะน้ำนะคะ
เฮ้ยน้องครับ แล้วอาหารผมล่ะครับ
อืม อาหารอะไรเหรอคะ
ก็อาหารที่คุณเอาไปใส่จานให้ผมเมื่อกี้นี่ไง
ฉันไม่ได้เอาไปนะคะ
ไม่ได้เอาไปอะไรอ่ะ ก็คุณอ่ะเป็นคนบอกผมจะเอาไปใส่จานให้อ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้สิ่งที่คุณเคี้ยวอยู่เนี่ยคืออาหารของผมใช่เลยเนี่ยฮะ
มานะคะฉันไม่ได้เอาไปนะแล้วฉันก็ไม่เห็นว่าคุณจะถืออาหารเข้ามาสักหน่อย
เฮ้ย แล้วอาหารกูหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ กี้มันก็เป็นคนเอาไปนี่หว่า
นี่คุณ
ครับ
คุณมานัดบอร์ดเหรอ
อ๋อเปล่าครับ ทำไมเหรอครับ
พอดีว่าน้องสาวของผมอ่ะจะมานัดบอร์ดกับผู้ชายที่ร้านของผมอ่ะผมก็เลยต้องมาดูก่อนว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
อ๋อ คุณกำลังจะบอกว่า ผู้ชายทั้งหมดในร้านเนี่ยมีแค่ผมคนเดียวใช่ไหมครับที่หล่อ
อ๋อเปล่าครับผมหมายถึงว่าผู้ชายในร้านเนี่ยเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณอ่ะ
เฮ้ย กูคนนะเว้ยกูมีหัวใจนะ มาพูดกันแบบนี้ทำไมอ่ะเห็นกูแมงโบ้งหรือไงวะเนี่ย หรือเป็นหมูเด้งเนี่ย จมูกก็ยิ่งเหมือนอยู่ด้วยเนี่ย โอ้